ครับ ขอบคุณครับ ครับ โอ้ย ตัดมาใหม่ๆ บ่ทันได้กำอยู่ สดๆ เลย เห็ดตะไคร้เด้อครับเด้อ ลงฤดูมาแล้ว สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ผมอยู่ตลาดเช้าวัดป่าประชาเกษมครับ ว่าตลาดเช้าวันจันทร์ ตลาดไทยลาวครับ คนกำลังเริ่มมาหลายเลยครับช่วงนี้ ตอนเช้าๆ สิบ่มีคนปานใด นี่ เอากลับออกมาแล้วช่วงสวยๆ คนหลายเด้อพี่น้องเด้อ มันหนาว มีไผมาแต่เช้าเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เริ่มคึกคักกันเลยทีเดียวนะ กำลังขนของมาพู้นนะ เต็มรถสามล้อ โอ้ ข้างในแฮงคักเด้อครับเด้อ คึกคักหลาย เอา เดี๋ยว รถ ถ้าข้ามถนน เอา ข้ามถนนไปเบิ่งนำกันครับ เอา ได้กระต่ายหยังมา ขิงตาข่าตา อีหยังเห็ดมาตาไสพันย่ำนี่ เห็ดหลงฤดู โอ้ ห้องกะมาเห็ดไข่ แม่นละห้องกะมาเลยครับ
อีหยังเห็ดไข่
เห็ดไข่หลงฤดูมาตาไสแล้ว เป็นไงพี่น้อง นะ อีปูอีเปีย อยู่แนวกิน นะ คนกำลังมาเลยครับ กำลังคึกคักเลย โอ้ เห็นมาตั้งใดบาดเนี่ย ปลาค่อ ปลาสูบหนองบ่แม่นี่ โอ้ เกี่ยวข้าวแล้วก็สูบปูสูบปลาจังซี่แล้ว บ่ได้ปลาดุกปลาหยังบ่ครับ ได้แต่ปลาค่อ โอ้ ปลาดุกก็มีอยู่เด้อครับเด้อ ปลาค่อเรา เราก็มาสวย ท่านได้จัดถุงจัดหยังอยู่ เราห้องก็มา นี่ปลาเข็ง นี่เนี่ย ปลาค่อเราห้องก็มา
เอามาตอนเช้าก็ต้องมี
แม่น เอามาเช้าโพด <laughs> สดขนาดเลย <laughs> สดสดเลย โอ้ย โลเท่าไหร่นะครับตัวใหญ่ โอ้ โลละ 100 เด้อพี่น้องเด้อ โตบักใหญ่หนึ่ง โอ้ ขายเป็นโต นึกว่าเป็นโล ขายเป็นโล โอ้ นี่เราเฮ็ดเป็นถุงเลยครับเด้อ ปลาหนองปลานาเฮา เกี่ยวข้าวแล้วก็สูบหนองนั่นแหละ หนาวๆ จังซี่ ปลาค่อโตพอดี <laughs> ออกจากไฮ่นาแล้วก็ลงหนองเนาะแม่เนาะ แต่ว่าโตงามๆ เด้อปลาเรามันนะ
ปลาเอาวาง
โอ้
ปลาคำ
ครับ โตงามๆ เลยปลาค่อเนาะ นะ ผักกะแยงงามอีหลีพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้ว มัดละ 5 บาท ป๊าด เฒ่าลงมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เฒ่ากองละ 20 บ่ครับ 20 บาทคือเก่า ผักส้มผักกาดน้อย แล้วก็ส้มผักอิหยังเกาะ <laughs> ผักเสี้ยน โอ้ย คิดบ่พ้อ ส้มผักเสี้ยน แน่พี่น้อง ผักบีสี่ใบ เฒ่าบ้านเฮา เฮ้ย ไอ้อย่าง แนวออยไฟ บักกอกน้ำ
จุดจีเนี่ย มันจุดจีมันไข่เนาะ
ปลาข่อเหลือสองโต ปลาบู่ <laughs> ปลาขาวน้อยก็มี คั่วเกล็ด คั่วเกล็ดให้เรียบร้อย ถุงจักบาทนี่ครับแบบนี้ ปลาขาวน้อยถุงละ 20 บาท นะ สองถุง 30 อีก ลดให้อีก เฮ้ย เราขายคั่วให้เรียบร้อย <laughs> ยังแต่เอาไปปิ้งไปทอดโลดเนาะแม่เนาะ เนี่ย ปูนา ปลาดุก ปลาข่อ ผักกะเดา ไปทางนะ นะ ขายดีอีหลีนะครับเด้อ ผัก ผักบ้านเฮา เอาแก้วมาขาย เบิ่งแนวอยู่แนวกิน แม่เราหิวละ แม่ได้หมกหยังแน่มื้อนี้
หมกไก่ หมกหน่อไม้
หมกไก่กับหมกหน่อไม้ ส้มปลาจอมก็มี แจ่วบอง จักบาทครับส้มปลาจอมนี่แม่
10 บาทจ้า
10 บาท เสี่ยวหมกไก่ หมก อันนี้บ่ไก่ เฮ้ยหน่อไม้
อันนี้หน่อไม้
อันนี้หน่อไม้ อันนี้ไก่ เอาสองหมกครับ เอาหมกไก่ เอาแต่หมกไก่สองหมก ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นะพี่น้อง คุณละ คนบ่ทันมาปานใดอยู่จันทน์นี่มันก็เป็นสีเงียบๆ ล่องแหลงล่องแหลง ย่างลงไปเบิ่งทางล่างนำกันก่อนครับ นี่พี่น้อง มันก็ขนปลาดงปลาแดกมาครับนี่ นั่นไงพี่น้อง บรรยากาศ นะ เอาเบิ่งใหม่กันนะ บ่แม่นลาวเบิดแล้วบ่ ไสล่ะกระปงกระแป้งเบิดแล้ว นี่เด้ กระแป้งยังอยู่พี่น้อง นี่บ่แม่นกระปูเด้อ กระแป้ง กระแป้งแม่น้ำโขง ถุงละ 30 บาท โอ้ เพิ่นสิอยู่แต่นำน้ำโขงเนาะครับเด้อ นึกว่ามันอยู่นำหนองนำห้วยนำบ้านเฮาบ่มีเนาะ ครับ เพิ่นสิอยู่ใต้ก้อนหินใต้เรือฮ้างไปจั่งซั่นบ่ โอ้ ไปหางัดหินงัดหยังเอาเด้อพี่น้องเด้อ มันสิคล้ายๆ กะปู แต่ว่ามันเป็นกะแป้ง แต่ว่าอันนี้จังสิแม่นกะปูนาเฮา โอ้ กะปูนาช่วงนี้มีแต่ตัวแม่เด้อครับเด้อ เบิ่งแหน่ โอ้ มีแต่อีปูแม่ อีปูนา โอ้ย กะแป้งถุงละ 30 บาท ไข่เป็ด 50 บาทคือเก่า หนังแห้งปลาแดก นั่งอยู่มุมเก่านี่ล่ะ หลบมุม หลบลมหนาว <laughs> อากาศมันหนาว แฟชั่นกันหนาว เอาซื้อหยังครับ เรามาหาซื้อของ ครับ นี่ถุงกะแป้ง นะ คุณเราพี่น้อง ย่างเข้าไปข้างในนำกันครับ ไปหาเลาะเบิ่งผักงามงาม พู้นอยู่ทางโน้นอยู่ครับ นี่ มาพ้อมันนั่นนี่ แม่อีกจักเทื่อหนึ่งดูมันหยังเกาะ
มันน่ะ ข้อยเอิ้นหลายอย่าง อยากเอิ้นตีนช้าง
มันตีนช้างก็ได้แล้วว่าเบิ่งนะ มันเหลืองๆ มันมีหลายชื่อเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่เป็นสีเหลือง มันออกเป็นสีชมพูงามๆ ครับ หอกบักหุ่ง พริกไข่ก็มี เดี๋ยวเรากำลังหัดผักเม็กเลย เฮ็ดกำจักบาทนะแม่ผักเม็ก 10 บาทเด้อครับเด้อ ผักเม็ก ผักบ้านเฮา ครับ เก็บนำบ้านเฮาเลย ผักแบบบ้านๆ เฮาครับ ปลูกเองขายเอง ถืกน้ำหมอกแล้วก็ป่ง โอ้ หดน้ำพร้อมบ่แม่เนี่ย โอ้ หดน้ำหดหยังเพิ่นนำ <laughs> แฮงหน้าหนาวจังซี่แฮงขึ้นยากนะ ครับ นี่นะ
ถุงละ 50 ถุงละ 100
หอยขัว ถุงละ 50 ถุงละ 100 ปลาพุ้นนะ ปลาแม่เล้ากองละ 50 บาท ไก่บงไก่บ้าน พี่น้อง สอดใบตอกใบเตยกล้วย ผักกาแยง โอ้ แนวอยู่แนวกินบ้านเฮาหลายครับช่วงนี้ แนวอยู่แนวกินหลายเด้อครับเด้อ มาเลาะเบิ่งได้ นะพี่น้อง โอ้ เป็นจั่งใดคือออกหน่อออกใบแล้วนะ พร้อมปลูกบ่ครับ พร้อมปลูกแล้ว
หลาย มันอยู่ในกระสอบ
<laughs> พร้อมปลูกอีหลีช่วงนี้
มีผู้ใดเทออกมาจักเทื่อมันหันใจบ่ทัน
หันเทออกมามันป่งเลย โอ้ย คักขนาดเด้อครับเด้อ แม่มื้อนี้เราได้มันมานำ มันอีหยังล่ะนี่เพิ่นเอิ้น
มันข้าวก่ำ
มันข้าวก่ำ อันนี้ก็คือกันบ่ครับนี่ ข้าวก่ำคือกันบ่แนวนี้ ป๊าด มันคือเป็นพวงดีแท้เพิ่นนี่ เนาะ เป็นเงาดีขนาดเลย
ขายกิโลละ 20
กิโลละ 20 บาทเด้อครับเด้อ มันข้าวก่ำ มันข้าวก่ำ โลละ 20 บาท
โล 70 เด้อ มื้อนี้มาทำเอาแน่
อันนี้เฮ็ดถุงละครึ่งโลบ่ครับเนี่ย หอมนี่
ครึ่งโล
ครึ่งโล 20 บาท นั่นโลหนึ่ง
โลหนึ่ง 40 บาท
40 บาท เพิ่นสิเอาไปปลูกก็ได้นะ
ก็ได้กินก็ได้
ปลูกก็ได้ กินก็ได้ โอ้ แล้วนั่งอยู่ใกล้เครื่องจักสาน ติ๊บคงติ๊บข้าวงามๆ เลย นี่พี่น้อง
ย้ายหม่องมาอยู่นี่นะ
ย้ายหม่อง ย้ายหม่องปานกบ <laughs> นะพี่น้อง ติ๊บคงติ๊บข้าวหวด นี่ครบเบิดนะครับเด้อ ตะกร้า พู้นนะ ของแม่เรา บักอื้อน้อย กล้วย บักถั่วปี กำจักบาทนี่ครับ บักถั่วนี่ กำละ 10 บาทนะครับเด้อ ถั่วปี บักถั่วลาย ถั่วแหล่ ตำแซ่บเด้อครับแบบนี้ กำละ 10 บาท 10 บาท เบิ่งพี่น้อง นี่แหละครับ แนวขายดีอีกอย่างหนึ่งช่วงหน้าหนาว เสื้อผ้าหน้าแพรนี่แหละครับ นอกจากผักหมี่สี่ใบแนวอยู่แนวกินแล้วก็เสื้อผ้านี่แหละครับ ขายดีช่วงนี้ บรรยากาศลมเย็นๆ หนาวๆ เกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆ นี่ล่ะ พี่น้องเฮาก็มาหาเลาะซื้อเสื้อพงเสื้อผ้านะ หาเข้าไปเลาะเบิ่งอีกจักหน่อยหนึ่งก่อนพี่น้อง แนวอยู่แนวกินอีสานบ้านเฮา อาหารตามฤดูกาลช่วงหน้าหนาวหลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวครับ
เป็นก้อนเล็กๆ บริเวณที่จิ้งจกมาฉก กลิ่นครีมนี่หอมครับ จิ้งจกได้กลิ่นมันจะมากินเองครับ กินแล้วไม่เกิน 2 นาที จิ้งจกมันจะร่วงตกลงมาตรงบริเวณนั้นเลยครับ พิสูจน์กันได้เลย
เอาไปเบิ่งนำกันเลย นะ
ยังคือมาเต็มมือเต็มมือ
ก็บ่ต้องผสมผสานนะ เทกินเลยนะ
ครับ ตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้วครับผม
ของหลายๆ ไปโลด เขากำลัง
โอ้ ผักกาดจอง เออ ผัก ลงแต่ว่าผักกาดจอง ผักกาดจ้อน
ยางมา
โอ้ย ตัดมาใหม่ๆ บ่ทันได้กำอยู่ สดๆ เลย ตัดมาใหม่ๆ แม่ลาวก็ได้มัดทันได้กำอยู่ เก็บมาใหม่ๆ เลย ผักกระจ้อน
บ่ยกแผงมา
กับตำบักหุ่งแซ่บๆ เลยพี่น้อง แม่ลาวกำลังกำพุ้นนะ 10 บาทกำยะพุ้นนะ
บ่ต้องมัดใส่ถุงเลย
กำมือยะ บ่ต้องมัดเลย กล้าถ่าย นะครับ เก็บมาใหม่ๆ สดๆ กำนำบ่ทัน ไปพี่น้อง ครับ ตลาดเช้าวันจันทร์วัดป่าประชาเกษมครับผม อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี